สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพิชยะแอมโยแดดนะครับ คุณเบนซ์นะฮะ My Friend for ฟัง 2002 ปื้ม เขียด สวัสดีครับ
She hit me like
เฮเดย์เลิกเล่นมาแล้วครับ เอาของขายเพื่อนไปหมดแล้ว พวกน็อตพวกอะไร
full force and she got me like
เฮ้ยขอบคุณคุณขายของเกี่ยวกับปลานะครับ ขอบคุณกุหลาบแล้วก็ติ๊กต็อกด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หมูเขียว กะเพราหมูกรอบ ลงไลน์เที่ยงคืนครับ
How'd you do the thing the way that you do it, and she ain't even show nothing. She be walking round so confident, so heaven sent. I think she was meant to knock 'em dead.
ติดเม็ดอ้อยครับผม มาช้าเพราะว่านั่งดูคลิปเก่าๆของตัวเองอยู่ คาราโนมีครับ
Girl, you rockin' like
วันนี้แบบว่า ผมก็นั่งดูคลิปตัวเองอยู่นั่นแหละ นั่งดูคลิปตัวเองอยู่ แล้วมันก็ขึ้นคำค้นหามาว่า เขตจะไปละอันเลน ผมงงมันคืออะไรวะ ก็ลองกดเข้าไป แล้วก็ดู มันก็เป็นคลิปที่ผมเคยทำเกี่ยวกับอาเลนนั่นแหละแต่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ดูเพลินเลยคลิปตัวเองเก่าๆที่มันแบบ
She was so sublime, super fine.
ดูคลิปตัวเองเก่าๆดูมันก็เลยขึ้นมาเลยผมก็ดู
The hills or her slide
เฮ้ย เราเคยลงคลิปแบบนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยอ๋อเออวะ
single day,
เฮ้ยตลกหน้าตัวเองวะ
everyone
อะไรวะเนี่ยคลิปอะไรวะเนี่ย
how she
โอ้คริน
no fear, all that confidence.
เลื่อนดู หันมามองนาฬิกาอีกที
Does it come with
สองทุ่มจะ 20ละ
out?
โอ้ชิดดีดตัวสปริงเด้งดึงเลย
I'm running out and in, man, they want to send
โอ้ขอบคุณ
deadly sin with
คุณแตงโมทอดนะครับคุณ
and why
นินากิกิฮารุนะครับสำหรับของขวัญขอบคุณมากครับ ไลฟ์ช่องทาง TikTok นี้เป็นหลักเลยครับช่องเดียว
Girl, you knock 'em dead.
อ้อยเม็ดเขียวครับ
Oh, how you doing? Things you doing?
อยากเล่นด้วยกันกดเข้าเล่นห้องให้ทันเลยนะครับ เล่นธรรมดาผมไม่ค่อยชอบเล่นธรรมดาเท่าไหร่ครับ ทำคอนเทนต์ดูคลิปเก่าตัวเองจนกว่าจะคิ้นหน่อย น่าสนใจดีนะ มันจะโดนแบนปะแบบนั่งดูคลิปตัวเองอะ มันสามารถโดนแบนได้ไหมจากการนั่งดูคลิปตัวเองเนี่ยลองดูแล้วกัน เราจะพิมพ์ไปว่า เขตจะไปละ แล้วกัน แล้วมันขึ้นอันไหนมาเราก็จะดูอันนั้นแหละ แป๊บนึงนะ อยากอ่านเมนต์ด้วยอะ เรนดอร์ มาดิ กูมีนาคอสนะเว้ย เฮ้ยจ้ะโดน ตายนะเรนดอร์สวัสดีครับน้อง เสียงเพลงมันไอ้นี่ปะ เดี๋ยวนะผมขอลองฟังใหม่อีกรอบ เดนดอร์ มาดิ กูมีนาคอสนะเว้ย เฮ้ยจ้ะโดน ตายนะเดนดอร์สวัสดีครับน้อง ฮัลโหล test ฮัลโหล test โอเคมา คอนเทนต์ดูคลิปตัวเองจนกว่าจะ cringe
ไม่มีตังเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับคุณอลันนะครับ100 บาทขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม ขอบคุณโดเนทครับ โอเคไปกันต่อนะ เป็นดิสันใส่เขาทำไมวะ ไม่เราคุยกันแต่วงในก็พอเราไม่ต้องไปเผยแพร่อารยธรรมกัน <laughs> โมโหแล้วนะฝั่งโน้นอ่ะอ้าวเรียบร้อย ปากดีมาแล้วครับ ไปพิมพ์อะไรใส่เขาอ่ะอันนี้บอบุลเลต ลิซ่า <laughs> ปากดีไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวละไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคน ลิซ่า คือ ไม่ได้จะ ไอ้นี่นะ ไม่ได้จะคินจะเขินโอ้ยขอบคุณเป็ดครับผม ขอบคุณของขวัญครับ
วันนี้คุณเขตยิ้มยังครับ
ยิ้มแล้วครับผมขอบคุณของขวัญขอบคุณโดเนทนะครับขอบคุณครับ คือ ผมจะบอกว่าไอคลิปนิสสันเนี่ยผมดูซ้ำประมาณ ยอดวิวมันเท่าไหร่นะ ดูยอดวิวตรงไหนวะ เออจำไม่ได้ละยอดวิวเท่าไหร่แต่จำได้ว่ายอดวิวเป็นล้านอ่ะ ผมดูคลิปนิสสันไปประมาณแบบ สมมติ ยอดวิว2 ล้านใช่ไหมผมดูไปประมาณ500,000 รอบแล้วไอคลิปเนี่ย แบบว่า เออนั่นแหละไปข้ามดีกว่า เป็นนิสสัน อุ้ยตายเลยเหรอไม่ได้ตั้งใจจะให้ตายหรอกแต่ตายซะงั้น เอาเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเดิน อะไร จะไปทางไหน ถ้ามาเดิน อะไร พี่มีปัญหากับอเลนคะคือมันมีช่วงหนึ่งครับช่วงที่ผมกำลังเก็บดาวจริงจังเนาะแต่ก็เปิดเล่นกับคนดูด้วยพอดาวมันไปสูงๆแล้วอะ
อีเหี้ย แกทำอะไรแฟนกูนะเว้ย
กำลังจะคลิ้นแต่ว่า ยังไหวอยู่ ยังอดทนได้อยู่ กำลังจะคลิ้นแต่ว่ายังอดทนไหวครับ เฮียจังหวะหันหน้ามาเกือบหลุด โอ อี อี R O E อ้อย อ้อยบ้านแม่มึงสิอี เออเออ เออ เออ เออ
What is there to say? Don't you hesitate.
Put your records on, tell me your favorite song. You go ahead, let your head down.
ไอดูในดิสเร็ว อาเมกุอาอุ๊ย อุ๊ย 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 อุ๊ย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 โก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 หลบได้ สวย รถถังอย่าหันมา โอเค ไม่มีใครเห็นเรานะครับ ว้าย ผมเข้า รับไปซะ จ้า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 อุ้ย ปราณกระบวนท่าที่หนึ่ง กรงเล็บมังกร นาคอสแบบ รับ โอ้โบ โอ้โบ ไปกันต่อครับ
ครับ วันนี้คิวเซตมีคำถามครับ
ครับ
หากต้องการคลิปกลางเมททั้งหมด ควรขอในนาทีที่เท่าไหร่ครับ
ต้องขอด้วยเหรอครับ มึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไร ทำทำไม ทำทำไม อะไรวะเนี่ย โอ้ยน้ำตาไหลแล้วอ่ะ ไปกันต่อครับ มาดิ พนม โอ้ยเสียจะโอ้ย เสียงมันชัดอยู่ใช่ไหม เสียงเอ้า เรียบร้อยครับโดละ ขึ้นไหม อะไรเนี่ย แปลว่าอะไรวะ ไปกันต่อ ขออนุญาตแปลภาษา ไลฟ์ของคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำและถูกจำกัดในผลการค้นหาเนื่องจากมีเนื้อหาที่ไม่เป็นต้นฉบับหรือทำซ้ำ นั่นมันก็กูหรือเปล่า โอเค นั่นแหละ แล้วก็มันก็แค่ขึ้นเตือนใช่ไหมมันไม่ได้แบนเนาะ ผมต้องทำอะไรต่อนะ
เวลาพี่ยิ้มโลกดูมีสีสันขึ้นมากเลยค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะ
แล้วแม่ไปยืนกอดอกเป็น stand ผมเฉยเลยตอนนั้น <laughs> ขอบคุณด้วยทุกคนมากเลยนะครับผมเฮ้ยผมลืมออกนำมา โอเค
หน้าได้ให้พี่เปิดเพลงแอคทำได้ผมโอน50
เฮ้ยมีหน้า นี่นา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยอ้อยมึงใจเย็นอ้อยอ้อย อ้อยอ้อยใจเย็นอ้อยอ้อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรเนี่ยจะวิ่งอย่างเดียวเลย
โอเคครับ อีกรอบหนึ่ง
ดูแล้วต้องโดนอีกทีตะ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 
ขอบคุณ donate ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย ฟันด่าใครอะ อะไรวะนะ ครั้งต่อไปไม่แน่เหรอเออมัน ถ้าเตือนก็มีโอกาสโดนแบนเหรอ ด่าอะไรวะ ด่าว่าอะไรอะ เออพอละละกัน ต้องลง stream ขึ้นใหม่ไหม เผื่อว่ามันจะหายเตือนอะ หายปิดกั้น อะไรเงี้ย ลองไหมเหรอ ไม่ลองละกัน ลงธีมขึ้นใหม่ดีกว่า คุณนพพก็เป็นสตรีมเมอร์เหรอ ดูแบบ ค่อนข้างรู้ แบบว่าเทคนิคและกลไกของแพลตฟอร์ม TikTok อยากจับเธอรีดเสื้อ ขอโทษที่ไม่ได้รีดเสื้อก่อนขึ้น stream ครับ เพราะผมเป็นคนชอบ อะไรยับยับ เช่น เจ็ดยับ เอ้ย ลง stream ดีกว่า <coughs> ไปละ